เอาดิครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม Roblox นะผมในด่าน arsenal นะผมแหม มารับชมกันอีกครั้งหนึ่ง
Kill them all.
บอกเลยว่า
Make them suffer.
ไม่เล่นนานนะฮะโอ้โหอาจจะหลงลืมบ้าง โหมดอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เราไปเพื่อน โอ้เราไป ไหนวะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> มาดิ ยังไงวะอยู่ไหนวะ เอาซี่เอาซี่หุยขนาดไม่เล่นนานแล้วเนี่ยฝีมือยังโอเคอยู่
Nice headshot.
อึบอึบอึบโดนไหม ไม่โดน <laughs> ตายหมดแล้ว เฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบนมีไหม ไม่มีครับผม โอเคโดนอยู่ ระวังด้วยระวังด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนวะ โอ้ยโดนอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า เอาละช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โอ้ข้างบนข้างบนบน ได้อยู่ได้อยู่ มา แถบนี้เราคลอง ระวังด้วยระวังด้วย <laughs> อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มันไม่มีใช่ไหมไม่มีแฮะ เอาดีได้อยู่ <laughs> ระวังด้วยระวังด้วย แหมไม่เล่นนานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย อัปเดตอะไรไปบ้างเราไม่รู้เลยนะฮะ โอเคโดนอยู่ เอ้ยได้อยู่ โอ้ยแต่เราเจ็บว่ะ อึบอึบ มีอะไรไหม เอ้ยออกไปออกไป ระวังด้วยระวังด้วย อึบ ข้างบนไม่มีนะ ซ้ายขวา อุ้ยโอ้ยโดนอยู่ <laughs> เกือบไปแล้ว โย่ เผามันเผามันเอ้ยได้อยู่ <laughs> ไหนวะไหนวะ หืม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  หืมหืมเอาตายเลย มาดิมาดิ เออโอ้โหตายครั้งแรก <laughs> ตายเลย เอาละเฮ้ยสองตัวเลยเว้ย อุ้ยไม่ตายตัวนั้น โอเค สวย
Hey, you got him. Excellent.
กูแย่แล้วยิงไม่โดนโอเคโดนละ เอ้ย
Wow, you blew his brains out.
เอ้ยได้อยู่ ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ
Nice.
เข้าไปยับมันเข้าไปยับมัน ไหนวะ เอ้ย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 โดนโอเคได้อยู่ เอ้ยได้อยู่โอ้โห มาดิมาเต้มาเต้ลงมาเลยพวกตัวแสบ อยู่ไหนบ้างผมไม่รู้นะตอนนี้ ระวังอย่างเดียว ตายละอู้ เฮ้ยเอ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 ้ยขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยโดนจนได้ <laughs> ไม่เล่นนะแต่ก็สนุกครับบอกเลย Roblox นี่เป็นเกมที่แบบมันมากๆ สวย
Good shot. You got his head.
ไหนอีกไหนครับ สวย ไหนวะ โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นไปขึ้นไป โย่ ข้างบนมีใครมาไหม เอ้ยโดนซะนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ โอ้โหเรียบร้อยมีคนปาดครับผม ได้ที่3ครับโอ้โหสุดยอดมากอี แล้วกดอะไรครับเนี่ย นั่นนอเท่อะ <laughs> ด่านต่อไปเลยเป็นด่านนี้เนาะ อยู่สีน้ำเงินบ้างนะผม โย เราไม่รู้ว่าเราจะแพ้ไหมนะแต่ว่าที่รู้ก็คือ งานเดือดแน่นอนจังหวะนี้ เพื่อนนำไปก่อนแล้วตอนนี้ ยังไงวะมีเอ้ยนั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ โอ้โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหยังไม่ยิงไม่ตายวะเออเพื่อนดีมากสวยสวย <laughs> ยิงไม่ตายเฉย ระวังด้วยระวังด้วย ปืนระเบิดนะทุกคนมีปืนระเบิดหมด โย่ ไหนวะไหนวะ โย่ อุ้ยเป็นระเบิดเหรออ๋อเป็นปืนระเบิดทั้งหมดเลยครับผมตอนนี้ ถึงว่าแหละผมก็นึกว่ายิงรัวๆ โอเคไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ละได้ละ <laughs> เกือบไปเกือบไป ไหนวะไหนวะ ปืนระเบิดนะฮะตอนนี้ จังหวะนี้ระวังด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย <laughs> หลบมุมเหรอหลบมุมเหรอ เอ้าเออ เฮ้ยมันมีปืนพกด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันยิงผมล่วงเลยอ่ะ <laughs> ไม่หนักเลยด่านนี้ผมบอกเลยผมสู้ไม่ได้ครับผม มาเด้มาเด้ไปกันเป็นทีมเว้ย มาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ไหนวะไหนวะ ขอเลื่อนนะขอเลื่อนนะ ไม่เจอแฮะตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ เอาที่เอ้ยโดนอยู่อุ้ยอุ้ยเอ้ยโหจังหวะแบบ ยังได้แค่7ตัวนะผม ตรงนี้ไปไม่ได้เนาะ ทางตันปะเนี่ย ตรงนั้นโหยิงกันเดือดเลยแถวบ้านแถวข้างๆ ขึ้นข้างบนดีกว่า ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะ ไปข้างล่างกันดีกว่าเพื่อน โหเดือดตรงนี้ดวลกันเดือดเลย หาใครไม่เจอเลย ตรงนั้นมี เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย โดนทั้งหลังตุ๋ย <laughs> โอ้โห ลูบยัดเลยเพื่อน ได้เว้ยล้างแค้นคือได้เว้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาว่ะ เดือดครับผม ดูเดือดดูเดือด ใครจะตายก่อนกันน่ะ เออ มีไหมมีไหมไม่น่าจะมี โอ้เราได้เว้ย <laughs> บอกเลยโคตรเท่ <laughs> มาครับผมด่านนี้ครับผม มา
Finish them quickly.
มันเป็นปืนอะไรวะ มองไม่เห็นเนี่ย เป็นปืนทนายเหรอ โอเค อาศัย นั่นแน่ แอบมุมก็แอบมุมแอบมุม ไหนว่าไหนว่า โผล่มาโผล่มา
Nice headshot.
อุ้ย พลาดพลาด แต่ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันพลาดกันได้ ไม่โดนเว้ย เอ๊ะตรงนี้ไม่มี เอ้ยโดนเว้ยเฮ้ ข้างบนดีกว่า เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยอุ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 ้ยนั่นแน่นั่นแน่ อุ้ยโดนได้ไงวะ <laughs> อี โอ้โอ้ อุ้ยอ่ะ โดนด้านในว่ะ อ๋อหอ ต้องระวังให้ดีครับผม นั่นแน่จะมาแอบจะมาแอบ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมอ๋อนึกว่ายิงโดน ระวังด้วยตอนนี้ นั่นแน่ มีคนแอบนะ อย่าละอย่าละ โอ้ยแหม ซูมด้านล่างอยู่ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่โดนครับ อย่าละตรงนี้มีคนเข้าไหม ไม่มีนะ อ้าว โอ้โหสีน้ำเงินชนะครับผม มาด่านสุดท้ายครับผม มาเลย
Kill them all. Make them suffer.
ได้ดอกไม้อะไรมาวะเนี่ย ผมถือดอกไม้แล้วอยู่ก็ไม่รู้ ไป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 เพื่อน โอ้โหโคตรแม่นเลย
Nice headshot.
โคตรแม่นหรือโคตรฟุกก็ไม่รู้ แน่ ตรงนี้ไม่มีใครนะนี่ไง โอเคเพื่อนพึบเลย ได้อยู่
Nice headshot.
ระวังหลังเข้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันมอง ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ ของทุกคน ลงระวังระวังโอเคสวยมาก เอาละ จะมีใครจะเป็นเหยื่อเราไหมนั่นน่ะสวย เฮ้ยเฮ้ยข้างบน อุ้ยโดนด้านข้าง หมายยิงเพลินเลยนะเพื่อน โอเคสวยเอ้ย <laughs> ขอหน่อยขอเลือดหน่อย โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> ปืนอะไรวะไอเราก็นึกว่าปืนรัว เป็นปืนลูกไอเนี่ยโอ้โหจบเลย โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อยหาเลือดไปเจอ เอาเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ได้ละได้ละ
Хорошо, you got.
มาเต้มา เต้ โอ้ยจังหวะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันมากมันมาก อุ้ยไม่ได้สังเกตด้านข้าง เต็มเต็มเลยจ้า เอาที่ล้างแค้นคืนเว้ย แตกปะวะ โอ้โอ้โอ้กระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ยจังหวะสุดท้ายโดนซ้อน ไหนวะ สวย
Wow, you blew his brains out.
เอ้ ยเฮ้ย
Nice.
ตรงนี้ตรงนี้ด้านล่างด้านล่าง ขอตุ๋ยแล้วกัน เอ้ย
Хорошо.
โอ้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 อะไรอะไร สองตัวเลย อุ้ยกระสุน <laughs> ปืนชัก เอ้ยเฮ้ยมันว่ะมันว่ะ เอ้ยต้องแม่นว่ะปืนคาปืนคา โอ้ย ยิงยากมาก ปืนคา เราต้องระวังให้ดี เฮ้ยได้แล้ว ไม่ตายเฮ้ยได้แล้ว อะไรครับอะไรครับโอ้ยโดนจากด้านหลัง <laughs> มาเลยเพื่อน โอ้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 ยโดนเฉย มาเข้ามาเข้ามา สวย เผาไอ้ Rocket Launcher โอ้โหลอยลิ้ว โอ้ย มันจะมีคนนำเราแล้ว ไม่เพื่อน ไม่นะเพื่อน โยโย โอ้ นัดเดียว เขากับบาน
Good job. You got his head.
สวย ข้าง เอ้ยโอ้โหมันไม่ตายวะ นิดเดียวเองเราจะ30แล้ว โอ้เพื่อนเพื่อนขอเหอะ ขอเหอะเพื่อน ขอเลยเพื่อน ปืนทองแล้วเพื่อน อุ้ย โอ้โห นิดเดียวเอง ขอเหอะเพื่อน ขอเหอะเพื่อน โอ้อะไรวะ เนี่ย โอ้ยจะเป็นหลอยซะหน่อยไม่ทัน เย้ โดนทางงานแพ้ <laughs> ได้ที่2ครับผม ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคอย่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน